ไม่อยากเป็นโรคไต ไม่อยากเป็นโรคไต 9 สัญญาณเตือนที่เราต้องรู้และอาจจะบอกว่าเราเนี่ยจะเป็นโรคไตได้คำถามที่หลายคนถามพี่ปลามา และวันนี้พี่ปลามีคำตอบ แต่ก่อนอื่นอยากจะบอกเลยว่า ให้เราเนี่ยช่วยกดติดตาม กดถูกใจช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะลงมาให้ตลอด แล้วเรามาดูเลย 9 อาการเตือนที่กำลังจะบอกโหเรามีโอกาสเป็นโรคไตเราต้องรู้ไว้เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยโรคไตคือโรคที่เกิดจากการทำงานของไตที่ผิดปกติ ไตของเราจะทำงานได้ลดลงโอ้โหทำให้เกิดอาการคั่งของสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการ ส่งผลถึงการทำงานของเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆทั่วร่างกายก่อให้เกิดอาการผิดปกติจนทำให้เกิดเป็นภาวะไตวายได้ซึ่งการที่ร่างกายของเรากำจัดของเสียไม่ได้เนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆก็ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ จนในที่สุดเกิดเป็นภาวะของภาวะไตวายซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ แน่นอนเราต้องระมัดระวังโรคไตมีอยู่2ประเภทคือ 1 โรคไตที่เรียกว่าเฉียบพลันและโรคไตที่เรียกว่าเรื้อรังและมันต่างกันอย่างไรและเป็นอย่างไรมีคำตอบโรคไต 1. โรคไตเฉียบพลันพบได้น้อยและก็มักรักษาได้หายในระยะเวลาสั้นๆเช่นไตขาดเลือดจากอุบัติเหตุ 2. โรคไตเรื้อรังพบได้สูงมีปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคไตเรื้อรังคือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคอ้วน โรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจ อุ้ยแล้วเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคไตไหมสำหรับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคไตพี่ปลารวบรวมแล้วมาฟังกันเลยผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไต 1. คนที่อายุมากกว่า 60 ปีเพราะการทำงานของไตจะลดลงตามอายุที่มากขึ้น 2. คนที่มีโรคความดันโลหิตสูง 3. ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองหรือหลอดเลือดอื่นๆ 4. ผู้ป่วยโรคเบาหวาน 5. คนที่เป็นโรคไตอยู่แล้วโอ้โหเช่นไตอักเสบ โรค SLE โรคเกาต์ 6. ผู้ที่มีประวัติสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคไต 7. ผู้ที่เป็นโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเป็นซ้ำๆหลายครั้ง หรือ 8. ผู้ที่รับประทานยาบางชนิด สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถ้าเราสงสัยตัวเองว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรจะต้องไปตรวจจะต้องไปรักษาจะต้องไปเช็คอาการทันทีอย่าปล่อยทิ้งไว้พี่ปลาบอกเลยมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับคนที่ป่วยเป็นโรคไตหลายคนมีอาการที่ผิดปกติเช่นปัสสาวะออกน้อยปัสสาวะลำบากหรือมีอาการที่โรคติดเชื้อที่ไตบ่อยๆการรักษาบางคนก็ไปรักษาทางด้านสมุนไพรต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่พี่ปลาบอกเลยถ้าเราไม่ได้รักษาให้ถูกต้องเราไม่ได้ตรวจตามนัดหรือเราไม่ได้ดูแลตัวเองดีๆก็อาจจะทำให้เกิดเป็นโรคไตอย่างอื่นมากมายซึ่งเป็นระยะท้ายๆเมื่อดูแลรักษาแล้วจะเกิดอาการที่ลำบาก มีเคสคนไข้หลายคนที่มาด้วยอาการบวมเพราะว่าไปรักษาด้วย การรักษาบางอย่าง ซึ่งไม่ได้มีการติดตามผลการทำงานของไตทำให้เกิดอาการที่รุนแรงหรือเป็นมากขึ้น ถ้าเราไม่อยากจะเป็นโรคเหล่านี้อย่าลืม ถ้ามีอาการผิดปกติเช่นบวมมากขึ้นหรือถ่ายปัสสาวะผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์ต้องมีการตรวจการรักษาอย่างถูกต้อง แล้วคราวนี้เรามาดูเลย 9 อาการเตือนหรือ 9 สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้ว่าเรากำลังจะเป็นโรคไตนั้น มีอะไรบ้าง พี่ปลามีคำตอบมาฟังกันเลย แน่นอน สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าเราอาจจะเป็นโรคไต 1. ระบบทางเดินปัสสาวะผิดปกติ ปัสสาวะเป็นเลือด เป็นข้อสันนิษฐานที่มีน้ำหนักมากว่าอาจจะเป็นโรคไต อาจเป็นเลือดสดๆหรือเป็นเลือดลิ่มๆ ปัสสาวะเป็นสีแดง สีน้ำล้างเนื้อ สีชาแก่ๆ หรือปัสสาวะเป็นสีเหลืองเข้ม ปัสสาวะเป็นฟองมาก เพราะมีอัลบูมินหรือโปรตีนมามาก จะทำให้ปัสสาวะมีฟองขาวๆเหมือนฟองสบู่ หรือในรายที่ปัสสาวะขุ่น 2. การถ่ายที่ผิดปกติของการระบบทางเดินปัสสาวะ เช่น การถ่ายปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะแสบ ปัสสาวะราด เบ่งปัสสาวะ อาการเหล่านี้ล้วนเป็นอาการปกติ ของระบบทางเดินปัสสาวะ เช่น กระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมาก และท่อทางเดินปัสสาวะ 3. วิคันคันคันหลายคนคันมากเลย จากการระคายเคืองผิวหนังจากของเสียต่างๆ 4. ในกลุ่มที่ซีดหรือโลหิตจาง มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร รสชาติอาหารแปลกไป ทั้งนี้จากผลของมีของเสียสะสมในร่างกาย ข้อ 5 แน่นอน บางคนมีการคลื่นไส้อาเจียนตลอดเลยพี่ปาไม่รู้เป็นอะไรอะแต่พี่ปาบอกมันมีหลายสาเหตุ เราต้องตรวจหาสาเหตุให้พบ แต่หนึ่งของอาการของโรคไตคืออาการคลื่นไส้อาเจียน คลื่นไส้อาเจียนจากการสะสมของของเสีย เช่นกัน 6. มีน้ำในร่างกายมากเพราะไตขับออกไม่ได้ จึงเกิดอาการบวม มักเริ่มที่เท้าและรอบดวงตาก่อนเมื่อเป็นมาก จะเกิดอาการของไตวายเช่นสับสนโคม่าและเสียชีวิตในที่สุด อุ้ย7ข้อนี้จะบอกเลย บางคนจะมีอาการเรียกว่า ปวดท้องรุนแรงมากอุ้ยทำไมมันปวดมากเลยไม่รู้พี่ปลาบอกเลยนะ ถ้ามีอาการปวดท้องมันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ ซึ่งในหลาย ๆ สาเหตุนั้นเราต้องดูเราต้องพิจารณาให้ชัดเจนว่าเกิดจากอะไร และที่สำคัญ อย่าปล่อยทิ้งไว้ต้องไปตรวจไปเช็คดูว่าอาการเหล่านั้นใช่โรคไตหรือไม่ 7. ปวดท้องอย่างรุนแรงร่วมกับการมีปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะขุ่นหรือมีกรดทราย แสดงว่าเป็นนิ่วในไตและทางเดินปัสสาวะ 8. มีก้อนบริเวณไตหรือบริเวณบั้นเอวทั้งสองข้างอาจเป็นโรคไตเป็นถุงน้ำ การอุดตันของไตหรือเนื้องอกของไต และแน่นอนข้อ 9 อาการปวดหลัง ในกรณีที่เป็นกรวยไตอักเสบจะมีอาการไข้หนาวสั่นและปวดหลังบริเวณไต คือบริเวณสันหลังใต้ซี่โครงซี่สุดท้าย พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอาการ9อาการสำคัญ ซึ่งถ้าใครมีอาการต่างๆเหล่านี้ต้องตรวจต้องดู และระหว่างนี้ถ้าเราเป็นโรคไตแล้ว อาหาร การดูแลตัวเอง การปฏิบัติตัวเพื่อให้โรคของเราไม่เป็นมากขึ้นเป็นสิ่งสำคัญ พี่ปลาอยากจะเล่าเลยว่า คนไข้ทุกคนไม่ว่าใครจะเป็นโรคอะไรหรือโรคไตเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ถ้าเราดูแลตัวเองได้ดี เรามาดูซิว่าการดูแลตัวเองได้ดีนั้นมีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลา แน่นอนเลย อาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต เราควรจำกัดและหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิด เนื่องจากเมื่อไตไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ การได้รับสารอาหารบางชนิดมากเกินไป อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ ร่างกายมีการสะสมของเสียมากเกินไป อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง บอกได้เลยอันดับแรกเลย 1 อาหารที่มีโซเดียมสูง เช่นปลาเค็มแฮม เบคอนไส้กรอก อาหารดอง อาหารขนมขบเคี้ยวเนยแข็ง อาหารรสจืด แต่มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบ เช่น ขนมปัง เนื่องจากมีการใช้ผงฟู 2. อาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น ผลไม้แห้งทุกชนิด ทุเรียน มะขามแคนตาลูป น้ำลูกยอ ผักใบเขียว มะเขือเทศ หัวผักกาดกล้วยส้ม มะละกอ ขนุน ลำไย ลูกเกดเป็นต้น และแน่นอนเลย อาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงคือข้อ 3 ได้แก่พวกรำข้าว เนยแข็ง นมและผลิตภัณฑ์จากนม นมข้นหวาน ไข่ปลา ไข่แดง กุ้ง ปู ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ผงฟู ถั่วเมล็ดแห้ง น้ำอัดลมสีดำ 4. อาหารในหมู่โปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์ที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลมาก เช่นไข่แดง เครื่องในสัตว์หนังหมู หนังเป็ดและไก่ เนื้อหมูและเนื้อวัวติดมัน ซี่โครงหมูติดมันต่างๆ สิ่งเหล่านี้เราต้องดู และเราต้องเลือกรับประทาน พี่ปลานอกจากเรื่องอาหารเรามีข้อควรปฏิบัติอย่างไร มีคำตอบ ข้อควรปฏิบัติ 1. ควรรับประทานอาหารให้หลากหลายในแต่ละมื้ออาหาร และครอบคลุมหลีกเลี่ยงอาหารที่มีผลต่อโรคไต 2. กินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำ โดยผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง ควรควบคุมปริมาณคอเลสเตอรอลในอาหารแต่ละวันไม่ให้เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน 3. ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังที่มีน้ำหนักเกิน น้ำหนักจริงที่ควรเป็นในคนปกติ ควรจำกัดปริมาณแคลอรี่ให้เพียงพอแต่ละวัน คือประมาณ 30-35 กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน 4. ผู้ที่มีภาวะไตวายเรื้อรังห้ามใช้ซอสปรุงรสเทียม เกลือเทียม ซีอิ๊วเทียม น้ำปลาเทียม หากต้องการเพิ่มรสชาติอาหารให้ใช้เครื่องเทศแทน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าเราต้องดูแลตัวของเราเองให้ดี และแน่นอนเมื่อมี 9 อาการที่พี่ปลาบอกที่จะบ่งบอกถึงโรคไตได้ให้เราระมัดระวังตัวของเราให้ดี ดูแลตัวเองมากๆ และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามา ลุยพร้อมกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ